วันนี้จะพามาดูขั้นตอนการตัดลวด PCwire นะครับ ในแบบหล่อเสารั้วลวดหนาม3นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวกั้นแบบหัวแหลมนะครับ นี่นะครับ เราจะใช้แก๊สนะครับ ในการตัดลวดตรงนี้นะครับ ในระหว่างตัวกั้นนะครับ สังเกตมันจะลั่นนิดนึงนะครับ อันนี้ถ้าตัวปูนสเต็กไม่ได้นะครับ เสาจะแตกทันทีนะครับ หรือปูนยังไม่แห้งเนี่ยครับลวดจะตะลิบ นี่นะฮะ ตัดง่ายๆครับ แนะนำนะครับ ใช้แก๊สหรือ ลวดเชื่อมไฟฟ้านะครับ จะดีที่สุดนะครับกรรไกรมันเข้าไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เนี่ยเสาจะกระเด้งกระตึ๊บกระตึ๊บนิดนึงนะฮะ เกิดแรงลวดบีบอัดลงไปที่เสานะครับ แนะนำนะครับว่าต้องตัด ตรงกลางก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ จะมี2จุดจุดที่1จุดที่2เนี่ยนะครับ เราจะไม่ตัดที่หัวที่ท้ายก่อนนะครับ เพราะว่าแรงบีบอัดมันจะสูงนะครับ มันจะทำให้เสาแตกได้นะครับ โอเค นี่นะครับเสร็จไปแล้ว1แนวนะครับ นี่มาตัดแนวที่2เนี่ยนะครับคือลวด PCwire ตำแหน่งที่เราจะตัดนะครับ มีเส้นบนกับเส้นล่างนะครับ ไม่แน่ใจเส้นล่างจะมืดไปหน่อยนะฮะ นี่นะครับ อันนี้แรงถีบจะน้อยกว่าอันนู้นแล้วนะครับ เพราะว่าโดนทอนแรงมาครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ เสียงจะดังนิดเดียว โอเค นี่นะฮะตัดแนวที่2เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ แนวที่1แนวที่2ทีนี้ก็ตัดหัวท้ายได้แล้ว นะครับ หัวท้ายแล้วก็ตัดตรงในช่วงคานรับแรงได้เลยนะครับ นะครับ นี่ปุ๊บ ตัดออกมานะครับ ตัวลวดกับกิ๊บนี่จะหลุดออกมาอย่างนี้เลยนะครับ เพราะกิ๊บล็อกเนี่ยมันจับแน่นมากมันจะไม่หลุดนะครับ ทีนี้การเอาออกเนี่ยมันก็ต้องใช้ แป๊บในการตอกออกนะครับ หรือบางโรงเนี่ยก็ใช้ถุงพลาสติกนะครับ ใส่ตรงกิ๊บกับ ปลอกนะครับ เพื่อไม่ให้มันจับแน่นนะครับเมื่อตัดลวดหลุดมันจะหลุดเลย นะเดี๋ยวผมจะมีอุปกรณ์ที่ว่า ใช้ในการตอกกิ๊บออกให้ดูนะครับ นี่ก็ทำการตัดแนวที่3ต่อละ โอเค ปุ๊บมันก็ลวดก็จะหลุดมาอย่างนี้เลยครับ อันนี้คือปูนได้ที่แห้งแล้วนะครับมันจับกับลวดแล้วถ้าปูนไม่แห้งนะครับสิ่งที่เกิดคือลวดจะสลิปนะครับ เสาตัวนี้นะครับเป็นเสารั้วหนาม3นิ้วนะครับ15 รางยาว6 เมตรตัวนี้จะพิเศษนะครับใช้ตัวกั้นหัวแหลมด้วยเดี๋ยวตอนแกะออกมาก็จะเห็นหน้าตากันโอเค โอเคแนวที่3เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวก็มาตัดแนวที่4กัน นี่เขาจะมี ตัวแก๊สลมนะครับแนะนำว่าให้ติดไว้เลยนะครับเพราะต้องใช้ตลอดนะครับ นี่ก็แนวที่4แนวสุดท้ายนะครับ อันนี้4แนวเนี่ยสำหรับตัวเสารั้วลวดหนาม3 นิ้วยาว2 เมตรนะครับ ถ้าทำสั้นกว่านี้ก็จำนวนแนวตัดก็เยอะกว่านี้นะครับ ตัดปุ๊บก็ร่วงหลุดลงมาเลยครับ แต่มันยังแน่นอยู่นะฮะเดี๋ยวจะมีวิธีตอกเอาออกให้ดูนะครับ ตัวกิ๊บล็อกกับตัวลวดนี่มันยังเกาะกันแน่นเลยนะครับ เพราะด้วยแรงบีบอัดนะครับ 1.5 ตัน ที่กระทำกันลวดนะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พอเสร็จเรียบร้อยนี้แบบมันก็จะ ตัวคารับแรงนี้แล้วก็ออกถักออกได้เลย เดี๋ยวมันยังแรงแน่นอยู่ระดับหนึ่งเนี่ยต้องให้ลูกน้องงัดออกให้นะครับ โอเค เสร็จแล้วฮะยกออกได้ง่ายเลยนะครับ หัว4 นิ้วนี่เอาเรื่องเลยพี่นี่3 นิ้วยังพอยกได้ เสร็จมาปุ๊บ ขายเลยครับ โอเค